ครับเหลือสายที่มิวสิคครับผมอยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อนะ ตัวนี้ผมแนะนำให้เล่นเลยนะครับผม เสียงดีมากนะครับตัวนี้จะเป็น yamaki นะครับ D132 นะครับใครเคยเล่น Morris W40 เคยจับ W40 ไหม เนี่ย เนื้อเสียงอันเดียวกันเลยเพอๆตัวนี้เสียงดีกว่า W40 อีกนะบอกไว้ก่อน เนี่ยตัวนี้น่าเล่น ใครที่ชอบการ strum คอร์ด เบสหนักๆนะครับผมเบสแน่นๆนะครับผม ตรงตัวนี้เลยนะครับ Yamaki K Country Suzuki นะครับผม Kimas Cat Eye เนี่ยตระกูลพวกเขาเลย ตระกูลพวกเขาเลยใครที่ชอบเนื้อเสียงที่แบบ sound เบสแน่นๆนะครับผมเวลา strum เวลาตีคอร์ดอะไรพวกนี้เนื้อเสียงที่มันออกมา กังวาน เบสหนักนะครับผมต้องเล่นตระกูลนี้นะครับผมอ่ะคุยเยอะแล้วเดี๋ยวเล่นให้ฟังกันดีกว่า โอ้เสียงดีมาก เมื่อคืนผมปิดตัวนั้นไปอ่ะ <coughs> ไม้หลัง3ชิ้น ซูซูกิไวโอลิน ผมว่าตัวนั้นเสียงดีแล้วนะเนี่ยผมมาเจอตัวเนี้ย sound เบสแน่นกว่าตัวนั้นอีกเนี่ยตัวเนี้ยน่าเล่นผมแนะนำให้เล่นเลยครับ โอ้แจ๋ว เหมือนได้เล่นมาติน <laughs> โอเค ตัวนี้สภาพดี แนะนำให้เล่นเลยตัวนี้นะครับผมตัวไหนที่ผมแนะนำให้เล่นอ่ะเล่นเลย เดี๋ยวผมลดราคาให้จริงๆตัวนี้เขาเล่นกันเกือบ 7,000 แล้วครับ ผมไล่ให้ดูตั้งแต่หัวเลยอ่ะตามนี้เลยหัวสวยครับyamakiรุ่นนี้เป็นรุ่นสูงนะบอกไว้ก่อน ลูกบิดจะตอกyamaki Japan นี่ลูกบิดของเขาถ้าเป็นรุ่นสูงๆจะเป็นลูกบิดพวกแบบนี้คอสวยเลยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมด้านหลังจะเป็น rosewood นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมแจ้งก่อนเนี่ยมันจะเป็นฝ้าตรงนี้ขอบตรงนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสนะ แค่ขอบข้างๆนะครับแค่นี้เองนอกนั้นสวยเลยนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผม ข้างหน้าสวยเลยนะครับตามนี้เลย แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับเดิน abalone รอบตัวตัวนี้จะเป็นรุ่นสูงนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ผมเอาแค่ 5,800 พอ 5,800 บาทนะครับผมโอนเต็ม180เก็บปลายทาง250กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางนะครับผมแต่จริงๆผมอยากเนี่ยผมแจ้งก่อน แชทใครทักมาถ้ามันไม่ขึ้นน่ะ add ไลน์มาได้เลยนะหรือไม่ก็โทรมานะผมไม่รู้ว่าเฟซตอนนี้มันเป็นอะไรนะครับผมต้องเข้าไปดูนะกว่าจะเห็นลูกค้าทักมาคือผมต้องเข้าไปดูในโปรไฟล์ของลูกค้า ถ้าผมทักมาแล้วผมไม่ตอบหรือยังไม่อ่านนะลูกค้าโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นอะไรกันนะครับผมลูกค้าทักมามันไม่ขึ้นผมต้องเข้าไปดูในโปรไฟล์ของลูกค้าแล้วต้องเข้าไปดูในข้อความมันถึงจะขึ้นแต่ถ้าลูกค้า add ไลน์มามันจะเด้งขึ้นของผมเลยจริงๆผมอยากให้ add ไลน์มากกว่านะครับผมหรือไม่ก็โทรมาก็ได้นะครับผมโอเค ใครพร้อมปิดทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผมจริงๆผมอยากให้โอนนะผมเคยแจ้งไปหลายรอบแล้วเพราะว่าถ้าโอนผมจะส่งไปรษณีย์ปลอดภัยที่สุดแต่ถ้าเป็นปลายทางผมจะส่งเอกชนแต่เอกชนผมพูดจริงปวดหัวมากเลย เหนื่อยนะครับผมส่งเอกชนแต่ไม่เป็นไรเอาที่ความสะดวกของลูกค้านะครับผมโอเคก็ฝากด้วย D132 นะครับผมใครพร้อมปิดทักแชทส่วนตัวได้เลย 5,800 สวัสดีครับ